เพื่อนเพื่อนครับ ผมพามาดู ตอมะเดื่อฝรั่งนะ นี่คือตอมะเดื่ออุทุมพรนะ เป็นตอไทยบ้านเราเนาะ นี่ผมก็เสียบเนี่ย พอตัดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเงี้ย ทรงมันจะเป็นเงี้ยเพื่อนเห็นไหมอันนี้คือต้นมันนะ ต้นที่ก่อนที่ผมจะตัดนะ พอตัดแล้วจะเป็นงี้นะ อันนี้ผมเสียบไว้เอ่อเมื่อ เนี่ย เมื่อประมาณสักสี่สิบวันได้ครับเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นเงี้ย อย่างสายพันธุ์คุโรมิสุใช่ไหม อ่ะเนี่ยก็เสียบเข้าไป เป็นคือเป็นมะเดื่อฝรั่งจากต่างประเทศแหละ สายพันธุ์ดีเนาะ รสชาติอร่อย นะ ผมก็มาเสียบกับ นี่อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไวท์อิสราเอลนะครับผม อันนี้ก็มาเสียบใหม่เนี่ย ก็คือต้นหนึ่งมีหลายสายพันธุ์ได้เพื่อน แต่จริงๆอ่ะ มันก็ควรเลี้ยงไม่เกินสักสามกิ่งเนาะอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมฝากผมฝากไว้ก่อน ที่ผมทำหลายกิ่งนะเพราะผมฝากไว้ก่อนคำว่าฝากไว้ก่อนหมายถึงว่า เอ่อผมยังไม่พร้อมไง คือค่อยๆทำ ผมก็จะแบบเหมือนพอมันติดใช่ป่ะ ผมก็เอากิ่งเนี่ย เอากิ่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัดไปแล้วก็ไปเสียบกับตออื่น เพราะตอหนึ่งควรจะมีสักสามกิ่งพอเพื่อน มันถึงจะเลี้ยงลูกได้ดีนะ เอาจริงนะเป็นอย่างนั้นนะครับ เนาะ อืม เนี่ยพอกิ่งเยอะๆอ่ะผมให้ดู พอกิ่งเยอะๆอย่างเงี้ย เห็นป่ะกิ่งมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เพื่อนเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยกิ่งมันเยอะไปเพื่อนเห็นไหม เนี่ยแต่ผมเลี้ยงกิ่งไว้ทำไมเพื่อน ไว้เสียบไว้ขยายพันธุ์ไง เนี่ยไว้ขยายพันธุ์แบ่งปันเพื่อนๆไง เนี่ยอย่างเงี้ยตอนเนี่ยลูกออกมาอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นป่ะ เนี่ย เนี่ยผลของเขานะ เนี่ยผมห่อเอาไว้นะครับ ก็เนี่ยผมก็ตอนไว้ตอนก็ออกรากด้วยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นรากไหมเนี่ยอ่ะเนี่ย เห็นไหมออกรากแล้วออกรากแล้วนะอันนี้ก็ออกรากเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย เนี่ยผมก็เตรียมแบ่งแบ่งปันให้เพื่อนๆแหละ แล้วก็มี ทางลูกค้าเขาจองบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็แบ่งแบ่งปันกันไปนะครับสวนผมเนี่ย แหมมันมันมันได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับคือมันแข็งแรงแหละต้นไม้อะแล้วผมก็ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรด้วย นะครับถ้าใครตามติดตามผมอะจะรู้เลยว่าผมอะ สวนผมอะ เขาเรียกระบบนิเวศให้มันระบบนิเวศมันเกื้อหนุนกันนะ นะครับเนี่ยมันจะมีหนอนมีอะไรแหละกินบงกินใบน่ะ ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผม เนาะ เขาปล่อยเขาแหละครับ นี่แหละ ก็ ให้เพื่อนชมอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มันทานได้ทั้งปีผลน่ะ ผลน่ะมันออกทั้งปีนะเพื่อนเนี่ยอย่างเงี้ยอีลักกี้เนี่ยมันก็ มีผลให้ทานตลอดนะเพื่อนเนี่ยเห็นปะ เนี่ย แสงมันย้อนแสงเปล่าไม่รู้เนาะต้องขอโทษด้วยนะ มันมองไม่ค่อยชัดอะนะครับ เนี่ยผมทำตอไว้เยอะๆเลยนะครับ นี่ก็เสียบ เสียบเสียบเอาไว้เพื่อน เพื่อขยายนะครับ เนี่ยเสียบก็ยังตอนได้อีกนะเพื่อนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันก็ออกรากเพื่อนเห็นไหม เนี่ยออกรากแล้วนะนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ